สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราพบกันอีกครั้งนะครับในตอนที่สองแล้วคือเรื่องราวของความเป็นมาของชื่อเมือง และแม่น้ำ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเมืองที่พูดถึงนี้คือเมืองอะไรและแม่น้ำอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนนั้นนะครับพูดคุยกันนิดนึงทบทวนข่าวกันนิดนึงครับยังจำข่าวนี้กันได้ไหมเอ่ยนะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างกับข่าวนี้นะครับนี่ไง ข่าวเรื่องของดราม่า ที่มีการเปลี่ยนชื่อบางกอกนะครับแบงกอก จากคำว่า Bangkok ภาษาอังกฤษที่หมายถึงกรุงเทพให้เปลี่ยนเป็นคำภาษาอังกฤษที่ใช้คำว่ากรุงเทพมหานคร คือเป็นการเปลี่ยนจากคำว่า Bangkok ให้กลายเป็นกรุงเทพมหานคร นะครับซึ่งคนไทยหลายส่วนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยนะครับแล้วนักเรียนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกัน มีใครคิดเห็นเหมือนอย่างนี้ไหมครับโอเคนะก็จะเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนจากแบงกอกเป็นกรุงเทพให้ตรงตัวก็ดีนะ หรือบางคนไปไงเปลี่ยนเพื่อ อุตส่าห์จำได้แล้วว่าแบงกอกฝรั่งเขาก็รู้อยู่แล้วแบงกอกจะเปลี่ยนเพื่อ และกรุงเทพมหานครมันเขียนยาวนะจะเปลี่ยนเพื่ออะไร หรือ ยังไงก็ได้ จะชื่ออะไรก็ชื่อได้หมดแหละรู้จักหมดแหละว่ากรุงเทพมหานครคือชื่อนี้แหละ แต่ละคนคิดยังไงกันบ้างครับ ก็ไม่ผิดไม่ถูกนะถ้าพูดกันว่าแต่ละคนคิดเห็นอย่างไรกันนะครับใช้ชื่อเดิม มันก็เป็นชื่อดั้งเดิมดีนะครับจำกันได้อยู่แล้วแต่ถ้าเปลี่ยนให้มันตรงมันก็ดีก็โอเคนะครับเพราะงั้นเราก็ ยังไงดีจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนดีนะครับ แต่ไม่ต้องเถียงกันครับไม่ต้องห่วงครับสบายใจได้ เพราะสุดท้ายแล้วเราใช้ได้สองแบบเลยนะครับเขาบอกมาแล้วครับว่าใช้ได้สองแบบเลยไม่ว่าจะเป็นแบงคอกหรือจะเป็นกรุงเทพมหานครนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับใช้ได้หมดเลย แต่เป็นการเพื่อทำเพื่อแบบอะไรอ่ะให้มันปรับให้มันเป็นทางทางการอ่ะนะครับเป็นทางที่แบบในทางการแต่ไม่ได้ในทางปฏิบัติอ่ะเราก็พูดกรุงเทพก็ได้แบงคอกก็ได้พูดได้หมดเลยนะครับในทางปฏิบัติมันทำได้หมดนะครับ อ่ะดูต่อ คำถามต่อมาครับนี่น่าสนใจแล้วนะเรื่องนี้สงสัยกันไหมครับว่า แล้วทำไมกรุงเทพมหานครภาษาไทย ไม่เรียก ด้วยคำว่ากรุงเทพ ไปเลย ทำไมต้องเรียกว่าแบงคอกทำไม why ฝรั่งงงคนไทยก็งง ทำไมต้องเรียกว่ากรุงเทพ ไอ้ทำไมไม่เรียกกรุงเทพนะสับสนแล้วทำไมไม่เรียกกรุงเทพไปตั้งแต่ต้นเลยมาเรียกแบงคอกทำไมแล้วเพิ่งมาเปลี่ยนกันมาทำให้งงนะอินเดียจ๋างงแล้วจ้ะไปอินเดียซะงั้นนะอ่ะมาดูกันเลยนะครับเหตุผล ที่เรียกกรุงเทพว่าแบงคอกเหตุผลนี้ง่ายมากครับค่อยๆดูไปใจเย็นๆนะครับหนึ่งเลย บุคคลนี้ครับรัชกาลที่สี่ครับทรงพระอักษรคือเขียนจดหมาย เซฮายไปถึงชาวตะวันตกชาวฝรั่งเศสชาวยุโรปต่างๆนะครับคือเขียนจดหมายภาษา ต่างชาติไปหาชาวตะวันตกก็ต้องเขียนภาษาของตะวันตกไป นะครับและในคำที่ท่านใช้เขียนไปนะครับทรงพระอักษรไปนะครับก็มีคำว่า แบงคอก ใช้เรียกเมืองหลวง โดยเขียนคำว่า Bangkok นะครับเขียนด้วย B A N G K O K เขียนด้วย Bangkok จึงทำให้ชาวตะวันตกรับเอาคำว่า Bangkok ไปด้วยครับ เพราะว่านี่คือคำที่กษัตริย์ชาวสยามใช้เพราะงั้นถ้าเขาใช้อันนี้เราก็ใช้ตามอันนี้ไปเพราะว่ายังไงกษัตริย์สยามก็เป็นอำนาจสูงสุดณตอนนั้นเราก็ต้องใช้ตามเขานะครับเพราะงั้นคำว่า Bangkok จึงเกิดขึ้นมาเพราะเหตุนี้นะครับภาษาอังกฤษ Bangkok นะครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องใช้ Bangkok เพราะว่ารัชกาลที่สี่ท่านใช้คำนี้ในการเรียกแทนเมืองหลวงในขณะนั้นนะครับ และอีกอย่างนะครับสมัยรัชกาลที่สี่นะครับคำว่ากรุงเทพมหานครนี้ มันยังไม่ได้มีใช้แบบเป็นทางการ นะครับไม่ได้ใช้อย่างเป็นทางการเพราะสมัยนั้น มันเป็นสองเมือง กรุงเทพในปัจจุบันเป็นสองเมืองนะครับก็คือเมืองธนบุรี หรือก็คือเมืองบางกอก และเมืองพระนครสองจังหวัดสองเมืองแยกจากกันนะครับ แต่ตอนหลังในสมัยใกล้ๆปัจจุบันสมัยจอมพลถนอมถึงได้มีการรวมกันนะครับ จังหวัดกรุงจังหวัดพระนครกับจังหวัดธนบุรีมารวมกันกลายเป็นกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นฝรั่งเขาไม่มาซับทราบหรอกครับว่าประเทศไทยมารวมจังหวัดอะไรกันเป็นกรุงเทพแล้วเอาบางกอกกับพระนครมารวมกันธนบุรีบางกอกบางพระนครมารวมกันเป็นกรุงเทพเขาไม่รับทราบครับเขารู้แค่ว่าก็ไอพื้นที่ตรงเนี้ย ฉันเรียกว่าแบงกอก ฉันก็จะเรียกว่าแบงกอกต่อไป นะครับ แล้วเราก็ไม่ได้กำหนดคำทางการนะตอนนั้นด้วยเพราะงั้นสุดท้ายเราจึงใช้คำว่าแบงกอก ภาษาอังกฤษแบงคอก เป็นคำว่ากรุงเทพไปนะครับนี่คือเหตุผลนะครับเพราะรัชกาลที่สี่ท่านเขียนจดหมายไปถึงชาวตะวันตกนะตอนนั้นนะครับ ดูต่อ นี่นะครับนี่คือแผนที่ของ ของอะไรเอ่ยเคยเห็นภาพนี้แล้วครั้งที่แล้ว แผนที่ของแถวแถวบางกอกนะครับนี่ บางกอกนะครับมันจะมีฝั่งธนนะครับฝั่งบางกอกนั่นแหละฝั่งธนนะครับและฝั่งพระนคร นะครับนี่ฝั่งธนฝั่งพระนครแบ่งกันยังไงครับฝั่งธนฝั่งพระนครครับดูง่ายๆครับ แบ่งกันด้วยแม่น้ำกั้นสองฝั่งครับ ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา คือฝั่งธนบุรี ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา คือฝั่งพระนคร แต่สองฝั่งนี้พอรวมกันแล้วปัจจุบันกลายเป็นอะไรครับ ใช่แล้วครับเป็นกรุงเทพมหานครนะครับเพราะงั้นมันจะมีกรุงเทพฝั่งธนกรุงเทพฝั่งพระนครนะครับสองฝั่งนี้นะครับ อ่ะคำถามต่อมาครับน่าสนใจนิดหน่อยนะครับธนบุรีกับบางกอกคือที่เดียวกันหรือเปล่าอ่าน่าสนใจแล้ว ธนบุรี ตรงไหน ตรง ตรงวัดอรุณเหรอ เอ๊ะแล้วบางกอกล่ะ บางกอกเข้าใจง่ายว่าคือบางกอกน้อยบางกอกใหญ่เข้าใจง่ายอยู่แต่ธนบุรีล่ะอยู่ตรงไหน เอ๊ยยังไงดี นะครับเดี๋ยวดูต่อ ง่ายๆครับง่ายๆครับระบุง่ายๆนะ บางกอก เป็นชื่อเดิมชื่อดั้งเดิมแบบภาษาชาวบ้านภาษาที่คนไทยสมัยก่อนเรียกมาตั้งแต่อดีตกาลบางกอกรู้แล้วว่าคือตรงนี้แหละบางกอกเนี่ย คือแถวๆบริเวณเนี้ยฝั่งตะวันตกเจ้าพระยาเนี่ยบางกอกแน่นอน ส่วนธนบุรีครับเป็นชื่อทางการ ชื่อที่ในทางราชการใช้เรียกกันตั้งแต่สมัยอดีตว่านี่คือธนบุรี มันคือเมืองธนบุรีศรีมหาสมุทร ในภาษาทางการ นะครับ ส่วนในชาวบ้านเรียกว่าอะไรบางกอก นะครับ และบางกอก ไม่ใช่กรุงเทพทั้งหมด ไม่ใช่นะ บางกอกเป็นเพียงแค่พื้นที่ของบางกอกน้อย กับบางกอกใหญ่รวมกัน โอเคไหม นะครับ เพราะงั้นบางกอก ไม่ใช่กรุงเทพบางกอกคือบางกอกน้อยบางกอกใหญ่คือพื้นที่ทั้งหมดนี้ ส่วนบางกอกชื่อเดิม ดั้งเดิมคือชื่อดั้งเดิมบางกอกคือชื่อดั้งเดิมแต่ชื่อทางการคือธนบุรี ตอนหลังก็มีการเรียกตรงพื้นที่นี้เป็นจังหวัดธนบุรีขึ้นมา แต่มันคือบางกอกนั่นแหละนะครับงงแล้วอย่างทีนี้นะครับ ง่ายๆบางกอกธนบุรีคือที่เดียวกันแต่ชื่อทางการกับไม่ทางการแค่นั้นเองนะครับ ดูต่อ คำถามต่อมาครับบางกอกชื่อนี้มาจากไหนนะครับบางคนรีบตอบเลยว่าบางกรอบหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันนั้นพิซซ่านะครับน่าจะหิวนะครับแป้งบางกรอบทานกับหน้าไหนก็อร่อยยืมภาพเขามาใช้นะครับหน้านี้ครูชอบมากเลยมีปูอัดมีสับปะรดบางคนไม่ชอบสับปะรดฉันชอบสับปะรดบนพิซซ่าฉันไม่ได้เกลียดมันฉันกินได้นะครับประกาศตัวไปเลยนะครับ บางกอกครับมาจากคำว่าอะไรครับง่ายๆครับบางบวกกอก บางกับกอกรวมกันอืมแล้ว มันคืออะไร บางคืออะไรกอกคืออะไรเดี๋ยวมาดูกันครับง่ายๆบางบางบางไม่ใช่หมายความว่าภาษาอังกฤษคือว่าตินไม่ใช่นะจินที่แปลว่าบางแบบบางจ๋อยบางเฉียบนะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับบางที่นี้เป็นคำนามครับหมายถึงทางที่น้ำไหลขึ้นลงได้ตามระดับแม่น้ำหรือทะเล ยังจำกันได้ไหม ว่าพื้นดินภาคกลางเกิดจากอะไร อ่าดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำการทับถมตกตะกอนของอินทรีย์วัตถุที่ไหลมากับน้ำเพราะฉะนั้นครับ บางเนี่ย พื้นที่ที่เป็นดินดอนเนี่ยมันจึงมีแม่น้ำมันจึงมีความเป็นน้ำอยู่เพราะมันคือพื้นที่ที่เกิดจากการทับถมตกตะกอนของแม่น้ำของดินของอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในแม่น้ำนะครับในน้ำนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ภาคกลางส่วนใหญ่จึงมีบางเยอะมากบางอะไรบางกอก บางพลัด บางกอกน้อยก็บางบางกอกอะไรบางเสาธง บางขุนนนท์ บางขุนศรี แถวบ้านก็มีบางบำรุบางกรวย บางอะไรอีกดี มีหลายบางนะครับเอาง่ายๆมีหลายบางนะเยอะมากนะครับเยอะมากจริงบางแค บาง บางบางอะไรดี นั่นแหละมีเยอะแยะไปหมดเลยครับบางพูดง่ายๆคือภาคกลางมีบางเยอะมากเพราะอะไรเพราะมันคือพื้นที่ที่เกิดจากน้ำที่มันทับถมตกตะกอนอินทรีย์วัตถุตกตะกอนกันจนกลายเป็นแผ่นดินเพราะงั้นพื้นดินตรงบริเวณที่เป็นดินดอนปากแม่น้ำจึงอยู่ระดับเดียวกับแม่น้ำหรือทะเลทำให้มันน้ำท่วมง่ายนะครับ นี่จึงหมายถึงคำว่าบางเพราะงั้นพื้นที่ในชื่อบางเตรียมพบกับน้ำท่วมได้เลย นะครับนี่คือเหตุผล เราได้คำว่าบางแล้วว่าบางมาจากอะไรเรารู้แล้วเราได้แล้วหนึ่งคำแล้วกอกล่ะ มาจากไหน กอกมาจากอะไร ไส้กรอกหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ กอกนะครับของบางกอกมันมาจากหลายอย่างครับมันไม่ได้มีแบบฟันธงได้มันมาจากหลายแนวคิดครับซึ่งแต่ละแนวคิดก็มีหลักฐานที่แตกต่างกันออกไปไม่สามารถสรุปได้หนึ่งเขาบอกมาจากแนวคิดของลักษณะภูมิศาสตร์ สอง ลักษณะของ คำว่ากอกมาจากคำว่าพืชมาจากพืชพันธุ์ท้องถิ่นแถวนี้ สาม มาจากภาษาต่างชาติ ทีนี้เราไม่รู้เขาว่าอันไหนเป็นข้อเท็จจริงที่สุดแต่เรามาดูกันว่าแต่ละอันมีเหตุผลอะไรเขาอ้างอะไรกันมาหนึ่ง ลักษณะภูมิศาสตร์ครับ เพราะบางกอกมีแม่น้ำล้อมรอบ หรือเกือบรอบในอดีตนะครับแม่น้ำล้อมเกือบรอบเลยเขาจึงเรียกกันว่าบางเกาะเพราะน้ำมันรอบนะครับจากแผนที่นี้ก่อนมีการขุดคลองลัดบริเวณนี้คือบางกอก พื้นที่ตรงนี้นะครับมันมีน้ำล้อมรอบหมดเลยเหมือนหมดเลยนะครับ มันเหมือนเกาะเขาจึงเรียกว่าบางเกาะ แต่ทีนี้ครับต่อมา อ่ะอย่าเพิ่งมีการขุดคลองลัดครับจากการขุดคลองลัดทำให้มีแม่น้ำล้อมรอบอย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้จึงกลายเป็นเกาะอย่างชัดเจนเลยนะครับเกาะเลยนะครับคนที่สมัยสมัยก่อนเขาก็นั่งเรือไง เขาก็จะเห็นทิวทัศน์ทั้งหมดรอบๆรอบๆพื้นที่ตรงนี้ว่ามันวิ่งรอบบริเวณบางกอกมันเป็นเหมือนเกาะนะครับเขาจึงเรียกบางเกาะแต่ต่อมาครับต่อมาครับ การเรียกของคำว่าบางเกาะมันไม่ถนัดปากเขาจึงเรียกบางเกาะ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 บางกอก นี่คือที่มา ของคำว่าบางกอกตามแนวคิดของลักษณะภูมิศาสตร์ น่าจะทันกันอยู่ตรงนี้นะครับไม่ยากเกินไปบางเกาะและเป็นบางกอกเพราะลักษณะมันคล้ายเกาะนะครับไปดูต่อ แนวคิดที่สองครับมาจากพืชพันธุ์ท้องถิ่นเอ๊ะคืออะไร เขาสันนิษฐานครับว่าบริเวณนี้เมื่อก่อนมีต้นมะกอกจำนวนมาก นี่คือหน้าตาต้นมะกอกป่าของไทยนะครับ มะกอกของไทยไม่ได้เหมือนของฝรั่งที่เอาไว้ทำน้ำมันนะครับคนละอย่างกันนะครับอันนั้น olive oil นะครับ คนละอย่างกันอันนี้มะกอกป่าเป็นผลเอาไว้กินนะครับไว้กินได้นะครับอันนี้ เพราะเนื่องจากว่าแถวนี้มีต้นมะกอกเยอะเขาจึงเรียกว่าบางมะกอก และพอเรียกบางมะกอกมันไม่ถนัดปากบางมะกอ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 กบางกอก ก็เลยเป็นชื่อที่มาของบางกอกซะอย่างนั้นนะครับ และมันมีหลักฐานสอดคล้องอย่างนะครับก็คือ <coughs> พื้นที่นี้บริเวณบางกอกมันมีวัดนะครับวัดหนึ่งครับชื่อว่าวัดมะกอกเป็นชื่อเดิมของวัดอรุณนะครับเพราะงั้นมันที่สอดคล้องกันนะครับของคำว่ากอก ของบางกอกกับต้นมะกอกนะครับ เพราะงั้นอันนี้ชัดเจนไปได้อย่างง่ายดายนะครับเข้าใจง่าย ต่อมาครับอันนี้ นิดนึงนะครับมาจากภาษาต่างชาติคืออะไรยังไงนะครับ คือครับในภาษามาลายู มันมีคำหนึ่งครับคำว่าเบนกก เขาออกเสียงเบนกกมันแปลว่าคดเคี้ยวคดโค้งเลี้ยวรถคดโค้งทางที่ไม่ใช่ทางตรง นะครับเบนขก อ่ะเพิ่มเติมมาลายูคืออะไรนะครับมาลายูคือบริเวณมาเลเซียคือบริเวณที่มีทั้งมาเลเซียสิงคโปร์อินโดบรูไนอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้คือมาลายูนะครับมาลายูเป็นพื้นที่สมัยก่อนเพราะสมัยก่อนคำว่าประเทศมาเลเซียอะไรยังไม่เกิดขึ้นเขามีแต่บริเวณมาลายูนะครับทางตอนใต้นะครับ ทีนี้ครับคำว่าเบนกกนะครับมันสอดคล้องกับลักษณะของความคดเคี้ยวของแม่น้ำเจ้าพระยา เขาจึงสันนิษฐานว่าชาวต่างชาติชาวมาลายูที่เดินทางมาในกรุงเทพมหานครไม่ใช่สิชาวมาลายูที่เดินทางมาในบางกอกนั่งเรือมาแล้วก็บอกบริเวณนี้นะมันเบนโคกมากเลยนะหรือก็คือบริเวณนี้แม่น้ำมันคดเคี้ยวมากเลยนะ พอเขาเรียกกันเองบ่อยๆเข้าชาวบ้านได้ยินเข้าก็เลยเรียกตามอ๋อมันเบนโคกเบนโคกเพราะงั้นเรียกบางกอกแล้วกัน นะครับ และถึงแม้ว่าจะมีการขุดคลองลัดแล้ว แม่น้ำเจ้าพระยาก็คดเคี้ยวอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าคดเคี้ยวนะครับคดเคี้ยวในภาษามาลายูใช้คำว่าเบนโคก เขาจึงสันนิษฐานว่าไอ้นี่แหละ ต้องน่าจะเป็นที่มาของชื่อบางกอก เพราะแม่น้ำในบริเวณบางกอกมันคดเคี้ยวมาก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 เลยนะครับ เพราะงั้นเราได้สามแนวคิดแล้วแต่อย่างที่บอกครับเราไม่สามารถสรุปฟันธงได้ว่าอันไหนคือความจริงที่สุดอันไหนคือข้อเท็จจริงเราไม่รู้เพราะหลักฐานไม่พอนะครับ แต่เราสันนิษฐานได้แค่สามแนวทางนี้นะครับตอนนี้นะครับ สรุป รัชกาลที่สี่ ส่งจดหมายหาฝรั่งฝรั่งเศสด้วยนะครับใช้คำว่าบางกอกแบงคอกแทนคำว่ากรุงเทพมหานคร นะครับใช้แบงคอกแทนเมืองหลวงของเรานะครับฝรั่งจึงนับเอาคำว่าแบงกอกของกษัตริย์ฝรั่งก็ของกษัตริย์สยามมาใช้ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคำว่ากรุงเทพมหานครพื้นที่เนี้ยถึงเรียกว่าแบงคอกเพราะรอสี่ใช้คำนี้นั่นเอง และต่อมาครับจังหวัดกรุงเทพ ในในปัจจุบันจังหวัดกรุงเทพมันคือจังหวัดธนบุรีและจังหวัดพระนครรวมกันรวมกันเมื่อปีอะไรสองห้าหนึ่งสี่ เขามารวมกันเป็นจังหวัดกรุงเทพขึ้นมานะครับ ทีนี้ครับธนบุรีกับบางกอกคือพื้นที่เดียวกัน ธนบุรีเป็นชื่อทางการ บางกอกเป็นชื่อชาวบ้าน บางกอกคือพื้นที่ของบางกอกน้อยบางกอกใหญ่บางกอกไม่ใช่กรุงเทพทั้งหมดแต่เป็นบางกอกน้อยและบางกอกใหญ่เท่านั้น และชื่อบางกอกมีที่มาสามแนวทางครับหนึ่งพื้นที่คล้ายเกาะสองมีต้นมะกอกสามภาษามาลายูเบนกก เพราะงั้นนี่คือสรุปของครึ่งแรกที่มาของชื่อเมือง เมืองที่ว่าก็คือเมืองบางกอกนี้เอง นะครับ ว่าบางกอกคำว่ากอกนี้มันคืออะไรบางนี่คืออะไรนะครับ บางคนรู้แล้วว่าบางกอกมาจากหลายๆอย่างอย่างนี้นี่เองแล้วคำว่าธนบุรีมาจากอะไรนะครับ อันนี้เนื้อหาเพิ่มเติมมาเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าควรจะเพิ่มเติมตรงนี้ให้นะครับธนบุรี มาจากคำว่าธนะ บวก บุรี ธนะแปลว่า เงินทองทรัพย์สิน บุรีคือเมือง มันคือเมืองที่มีทรัพย์สินมากมาย คืออย่างนี้ครับในอดีตบางกอกธนบุรีนะครับมันเป็นเมืองที่เป็นหน้าด่านที่เวลาผ่านไปใครมาเขาก็ต้องแวะจอดมีการแลกเปลี่ยนสินค้ากันบริเวณนี้มันจะมีความร่ำรวยระดับหนึ่งเขาจึงเรียกเมืองนี้ว่าเมืองธนบุรี มาจากคำว่าธนะบวกบุรีนะครับก็คือเงินบวกกับเมืองคือเป็นเมืองที่ร่ำรวยระดับหนึ่งเลยนะครับเป็นเมืองหน้าด่านเลยนะครับอันนี้เพราะงั้นไปดูต่อ นี่คือ แผนที่อีกแล้วนะครับอันเดิมเลยนะครับ ที่เราขีดเส้นอยู่นี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมใช่นะครับแม่น้ำเจ้าพระยา คำถามครับ ใครคือเจ้าพระยา แล้วทำไมต้องเจ้าพระยา เอ๊ะ มันเป็นชื่อยศหรือเปล่า หรือชื่อเทพหรือชื่อคนหรือชื่ออาหาร เจ้าพระยา ชื่อนี้มาจากไหน เราไม่เอาที่มาของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพราะแม่น้ำเจ้าพระยาเกิดจากการรวมกันของแม่น้ำสองสายซึ่งสองสายที่มารวมกันนั้นเกิดจากอีกสองสายคือจริงๆมันก็คือสี่สายรวมเป็นหนึ่งนั่นแหละครับแต่สี่สายนี้สองสองรวมเป็นหนึ่งก่อนสองสองรวมเป็นหนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยมารวมอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> อันนี้คงไม่ต้องพูดถึงเยอะแต่เอาเรื่องของชื่อดีกว่าน่าสนใจกว่านะครับชื่อแม่น้ำเจ้าพระยามาจากไหน เจ้าพระยาชื่อนี้ซับซ้อนมากครับกว่าจะได้คำนี้มานะครับ สร้างความเข้าใจก่อนก่อนที่จะพูดถึงเนื้อหาตรงนี้หนึ่ง แผ่นดิน งอกได้ ด้วยการทับถมตกตะกอนแบบดินดอนปากแม่น้ำมันงอกได้ ผ่านเวลาหลายพันหลายร้อยปีมันงอกได้ สอง จุดที่แม่น้ำไหลออกสู่ทะเล น้ำจืดไหลสู่ทะเล เรียกว่าปากน้ำ <coughs> ซึ่งไอ้ปากน้ำนี่แหละคือจุดที่ทำให้เกิดแผ่นดินงอก เพราะมันสามารถที่จะตกตะกอนได้ ความเร็วน้ำลดลงความเข้มข้นน้ำแตกต่างกันทำความเร็วน้ำลดลงทำให้ดินตกตะกอนได้นะครับ และไอ้แผ่นดินที่งอกได้เนี่ยมันก็เลยทำให้ปากน้ำเนี่ยขยับออกไป เพราะดินมันยื่นออกไป ถ้ามันยื่นไปแค่สองเมตรมันก็ไม่เท่าไหร่ถ้ามันยื่นไปสิบห้ากิโล บริเวณที่เป็นปากน้ำมันก็ขยับออกไปจากเดิมเป็นสิบห้ากิโลเหมือนกัน นะครับหวังว่าจะไม่เขาหวังว่าจะงงเอ้ยหวังว่าจะไม่งงกันนะครับหวังว่าจะเข้าใจกันนะครับและสี่ครับบางครั้งมนุษย์ก็ยากที่จะเข้าใจ มนุษย์บางทีก็ ไม่มีเหตุผลนะนะครับเดี๋ยวไปดูเหตุผลเดี๋ยวไปดูเรื่องราวต่อไปกันว่าที่มาของชื่อแม่น้ำเจ้าพระยามาจากไหนนะครับ เดิมทีครับเดิมทีเลยในอดีตนะครับในอดีตในสมัยอยุธยาแม่น้ำเจ้าพระยามีชื่อว่า แม่น้ำ ฮะ คืออะไร เอ่อถ้า ถ้าเปรียบเทียบถ้ายกตัวอย่างนะสมมติครูชี้ไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาไอ้หนู แถวเนี้ยไอ้เนี้ยแม่น้ำเนี้ยเรียกว่าอะไร อ๋อแม่น้ำค่ะ ก็ ก็คือหมายความว่ายังไงก็คือแม่น้ำแม่น้ำ ก็คือแม่น้ำที่ชื่อว่าแม่น้ำนะครับนี่คือนี่คือชื่อจริงๆของเขาในอดีตนะครับแม่น้ำเจ้าพระยามีชื่อว่าแม่น้ำโดยมีบันทึกของชาวต่างชาติครับลาลูแบร์บันทึกไว้ครับในสมัยอยุธยาบันทึกไว้ว่า ลำน้ำอันสวยงามซึ่งคนสยามเรียกว่าแม่น้ำไหลผ่านตั้งแต่เมืองเชียงใหม่จนกระทั่งตกทะเลกล่าวคือจากเหนือลงมาใต้ คำว่าแม่น้ำนี้มีความหมายเช่นเดียวกับแม่น้ำอันแปลว่าลำน้ำใหญ่ จากข้อความทั้งหมดทั้งมวลนี้สรุปง่ายๆก็คือ คนไทยสมัยก่อนเรียกแม่น้ำเจ้าพระยาว่าแม่น้ำ ชื่อมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบ เออแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำ เหรอใช่ครับแม่น้ำแม่น้ำครับในสมัยก่อนเขาเรียกแม่น้ำเขาเรียกแม่น้ำเลยไงเขาไม่ได้เรียกแม่น้ำแม่น้ำนะเขาเรียกแม่น้ำซึ่งไอ้คำว่าแม่น้ำที่พูดถึงเนี้ยคือชื่อของมันนะครับ โอเค ถึงจะงงกันมากกว่านี้ไปดูต่อเลยดีกว่า เจ้าพระยาชื่อนี้มาจากไหนนะครับหนึ่ง เดิมทีครับเดิมทีครับปากน้ำที่ออกทะเล อยู่ตื้นกว่าในปัจจุบันปัจจุบันนี้ถ้าเกิดปากน้ำที่ออกทะเลคือแถวแถวสมุทรปราการพวกนี้นะครับสมุทรสาครอะไรพวกนี้คือเป็นจุดที่เป็นปากน้ำ แต่อดีต มันอยู่ตื้นกว่านั้นครับมันอยู่ ไม่ได้ถึงขนาดไปสมุทรปราการไม่ได้ไปขนาดนั้นมันอยู่ใกล้กว่านั้นครับ เดิมมันอยู่แถวคลองสำโรง นะครับอยู่แถวคลองสำโรงนะครับอยู่ใกล้ๆกว่านั้นเยอะนะครับ และในสมัยอยุธยาครับ คลองคลองสำโรงเนี่ย <coughs> ได้มีการขุดคลองลัด ขุดลอกคลองเพื่อให้มันเดินทางหากันง่ายนะครับจากแผนที่นี้สมมติก็คือประมาณนี้จากจุดนี้ปากน้ำ A กับปากน้ำ B เขาได้ขุดคลองนี้ขึ้นมา เพื่อให้มันเชื่อมต่อกันได้ ประมาณนั้นนะครับเพื่อให้มันเชื่อมต่อกันได้นะครับ และระหว่างขุดครับได้บังเอิญพบเทวรูป แบบเขมรสององค์ พบรูปปั้นเทวรูปนะครับ นี่ครับเทวรูปนั้นมีชื่อในเขมรว่ากมารเตงแปลว่าเทพเจ้าแปลว่าผู้นำอะไรพวกนี้นะครับกมารเตงมีชื่อว่ากมารเตง ชาวบ้าน เรียกกมารเตงไม่ถนัด เรียกเพี้ยนไปเพี้ยนมาอย่างที่บอกไงมนุษย์ก็ยากที่จะเข้าใจ เรียกชื่อกมารเตงเรียกใหม่เป็นพระประแดง กมารเตงกมารเตงกมารเตงพระประแดง ซะอย่างนั้น เรียกรูปปั้นนี้ว่าพระประแดง และทำให้ชุมชนที่อยู่ตรงปากน้ำตอนนั้นเนี่ย นับถือรูปปั้นกำมะละเตงที่เรียกว่าพระประแดงเนี่ยทำให้ชุมชนนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าชุมชนปากน้ำพระประแดงเพราะชุมชนที่อยู่ปากน้ำและนับถือเทพเจ้าพระประแดง จึงเกิดเป็นชุมชนที่ชื่อว่าชุมชนปากน้ำพระประแดง นะครับบริเวณปากน้ำในสมัยก่อนนะ ต่อมาครับ พื้นดินพื้นดินที่อยู่ตรงปากน้ำพระประแดงงอกขึ้นมันงอกได้ไงมันตกทับถมตกตะกอนไปหลายร้อยปีมันเริ่มงอกออกมาเป็นแผ่นดินที่ใหญ่ขึ้น พอแผ่นดินงอกจากปากน้ำที่อยู่ตรงคลองสำโรงขยับออกมาอีก ขยับออกมาอีกนะครับ การเกิดดินดอนปากแม่น้ำถ้ายังจำกันได้มันค่อยๆก่อตัวเป็นแผ่นดินขึ้นเดิมทีจากรูปนี้นะครับเดิมทีปากน้ำไปตรงนี้ แผ่นดินตรงนี้อยู่ตรงนี้ตอนหลังแผ่นดินมันเกิดใหม่มาตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปากน้ำมันก็อยู่ตรงนี้แทน ขยับออกมา หวังว่าจะไม่หวังว่าจะไม่ไม่สับสนกันนะ ทีนี้ครับในเมื่อดินแดนเกิดใหม่มันมีดินเกิดใหม่ขึ้นผู้คนก็เอา ยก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 อะไรยกสำมะโนครัวไปอยู่ที่นั่นกันใหม่ไปหาที่ดินทำกินใหม่ นะครับแต่พอเขาไปเขาเอาความเชื่อเดิมไปด้วยครับ เขาเอาเรื่องของเทวรูปกมลเตงที่เขาเรียกว่าพระประแดงเนี่ยเขาเอาไปด้วย แต่เขาเรียกชื่อ ของพระประแดงในรูปปั้นพระประแดงเนี่ยเรียกใหม่ว่าเจ้าพระยา มนุษย์ยากที่จะเข้าใจได้ครับบางทีก็เรียกชื่อใหม่ซะอย่างนั้นนะครับเรียกเจ้าพระยาคือพระประแดงความแปลมันก็คือเจ้าพระยาครับมันคือแบบว่า ผู้แบบเป็นยศถาบรรดาศักดิ์นะครับของทางทางทางฝั่งเขมรนะครับอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยเป็นชื่อเจ้าพระยาทีนี้ครับชุมชนใหม่ที่นับถือเทวรูปที่ชื่อว่าเจ้าพระยา จึงเกิดขึ้นมาชื่อว่าชุมชนปากน้ำบางเจ้าพระยา งงไหม หวังว่าจะไม่งง นะครับคือชุมชนเกิดใหม่จากเดิมชุมชนปากน้ำพระประแดงอยู่บริเวณนี้สมมติเดี๋ยวลบตรงนี้ก่อนจึ๊บ จากเดิมสมมติชุมชนปากน้ำพระประแดงอยู่ตรงนี้ เดิมทีต่อมาดินแดนขยายขึ้น ชุมชนใหม่เกิดขึ้นเกิดปากน้ำตรงนี้แทน และชุมชนที่เกิดใหม่นี้ชุมชน เอ นับถือ เทวรูปเจ้าพระยา เขาก็เลยเรียกว่าชุมชนปากน้ำบางเจ้าพระยาเพราะชุมชนที่อยู่ปากน้ำและนับถือเจ้าพระยาเทพเจ้า งงไหม ถ้างงย้อนไปดู อ่ะต่อมาครับชุมชนปากน้ำบางเจ้าพระยา ได้รับการเปลี่ยนชื่อครับเพราะสมัยนั้นมีการสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาและเปลี่ยนชื่อเมืองมีการตั้งป้อมปราการขึ้นมาทำให้เมืองนั้นชื่อว่าเมืองสมุทรปราการคือถูกใช้งานเป็นเมืองป้องกันข้าศึกทางทะเล ชื่อของชุมชนปากน้ำบางเจ้าพระยาจึงหายไป หายแต่ชื่อนะแต่เมืองยังอยู่นะเพราะถูกลืมเพราะอะไรเพราะจากเดิมปากน้ำชุมชนปากน้ำบางเจ้าพระยาไม่มีเลือกไม่มีเรียกแล้วเพราะเขาเรียกเมืองนั้นว่าสมุทรปราการแทนแล้ว แต่ทีนี้ครับชื่อเมืองหายแต่ปากน้ำยังอยู่ ชื่อปากน้ำนั้นเขาก็ยังเรียกว่าปากน้ำบางเจ้าพระยาอยู่ เพราะงั้น ถ้าสมัยก่อนนั้นเราไปที่สมุทรปราการเราไปถามว่าปากน้ำนี้ชื่ออะไรเขาจะตอบว่าปากน้ำนี้ชื่อปากน้ำบางเจ้าพระยา คือปากน้ำยังอยู่แต่เปลี่ยนชื่อเมืองเฉยๆนะครับ และต่อมาครับจากปากน้ำบางเจ้าพระยามันเรียกยากมันยาวเขาเลยเรียกเลยเป็นแค่ปากน้ำเจ้าพระยา เรียกสั้นลงเรื่อยๆนะครับ และทำให้ผู้คนเห็นว่าเออไอปากน้ำเนี้ย มันเป็นปากน้ำที่มันไหลเข้าสู่แม่น้ำสายใหญ่มันมาจากแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลขึ้นไปถึงทางเหนือเลยเขาจึงเรียกแม่น้ำที่มันไหลยาวอันเนี้ยตามชื่อของปากน้ำ ปากจากปากน้ำเจ้าพระยาจึงเกิดเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะเรียกชื่อตามปากน้ำ งงไหม ถ้างงถามมาได้คอมเมนต์มาได้นะครับอันนี้ ทีนี้มาดูสรุปครับจะจบแล้วครับหน้าตานักเรียนน่าจะประมาณนี้แล้วครับคือแบบเอออะไรวะเนี่ยเรียนเรื่องอะไรกันเนี่ยใจเย็นๆครับไม่ยากขนาดนั้นครับ ประเด็นที่หนึ่งหนึ่งเลยครับ ฝรั่งใช้คำว่าบางกอกแบงกอกมาจากการที่รัชกาลที่สี่จดหมายไปหาชาวตะวันตก อันนี้เข้าใจง่ายสอง ธนบุรีบางกอกคือที่เดียวกันเข้าใจง่ายแค่เป็นชื่อทางการชื่อไม่ทางการเข้าใจง่าย สามบางกอกนี้มาจากชื่อของ เกาะก็ได้บางเกาะก็ได้บางมะกอกก็ได้เบนกกก็ได้อันนี้เข้าใจง่าย ส่วนสุดท้ายครับคำว่าเจ้าพระยาของแม่น้ำเจ้าพระยามาจากคำสิ่งมาจากสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเทวรูปของเขมร เทวรูปกมารเตงที่คนไทยเรียกพระประแดงและสุดท้ายเรียกเป็นเจ้าพระยา และเกี่ยวข้องกับชุมชนที่อยู่บริเวณปากน้ำ นะครับ โอเคไหมงงไหม นะครับ ถ้างงส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับอันนี้เนื้อหาจะจบแล้วครับนี่จบแล้วพูดถึงก็จบเลยนะครับก็เนื้อหาวันนี้อาจจะสับสนอลหม่านไปบ้างนะครับขอให้ใจเย็นๆนะครับค่อยๆดูไปนะครับถ้าสงสัยอะไรขอให้ถามเข้ามาได้นะครับก็ไว้ โอกาสหน้าเราจะมาเรียนกันต่อนะครับในเรื่องต่างๆต่อไปนะครับก็วันนี้เอาไว้จะเป็นเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณที่ตั้งใจรับฟังรับชมนะครับเนื้อหางงนิดหน่อยนะครับ คอมเมนต์กันมาได้นะครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับนักเรียนทุกคนบ๊ายบาย สวัสดี